Personal เดี๋ยวเดี๋ยว เฟรมมึงก็ drop เกินแค่กดปุ่มเองเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งข้าวก็ไม่ได้แดกอยู่กิน เนี่ย โอ้โหอาการแม่งเสริมย้อนหลังกูเนาะ เหี้ยกระเพาะปัสสาวะกูทำไมมันตุบๆจังวะเหี้ยไอ้เหี้ยแดกเยอะเกินเลยวะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอากูก็บุกคนเดียว แม่งไม่ช่วยทีแม่งก็ไม่ได้ไปไหนไอ้เหี้ยแปลกนะ เนี่ยตายแล้วตายแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยมึงล้อเลียนกูมากนะไอ้สัตว์เดี๋ยวนะมึงนะ แม่งกูจะมาอ่าคือเอา ไอ้สัตว์เอ้ย แม่งล้อเลียนกูปรับต่ำแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งล้อเลียนกูไอ้เหี้ย โคตรแม่งเอ้ยกูเหนื่อยใจแฮะเนาะ โอเค Oh sorry man holy shit I feel I problem feel sick and holy shit อ่ะ
行啊，你挂出来。
Fuck you asshole. Uh, calm down lady จงกันเหลิน It'll be okay นะโอเค
越南猴子没救。
อุ้ย แม่งเอ้ย แม่งพูดเหี้ยอะไรยังไม่ได้ดิโอเคเจริญแล้วมึง <laughs> เดมาบะบะหนักนานเนาะ เออนานจริงไอ้เหี้ย แรงแม่งเวลคัมอ่ะ friendly กันไหมเนี่ยเออลื่นแล้วเริ่มลื่นแล้วเออประเมินผลเหี้ยเริ่มลื่นแล้วไอ้สัตว์ระเบิดมาปุ๊บลื่นแล้วเหี้ย <laughs> โอเค โฟกัสกูเนี่ยเหี้ยเหนื่อยใจใครบ่นบันเทิง แล้วแต่บางคนทำไมเหี้ยกูไม่ โฟกัสเอาตัวรอดให้บุญหัวก่อน กูมาโฟกัสตอนแรกมันยากเหมือนกันนะไม่เล่นทีมเวิร์กกันไอ้เหี้ย แม่งมาบังกัน ครับว่ามีโบ คุ้มกันหน่อยได้ไหม Check the area man be careful bro จงกันเลย วางดิ Not fucking let in the bomb holy shit โอเค แม่ fucking famous second holy shit แม่งเหี้ยแล้วไหนสัตว์เหี้ยเอ้ย เจริญจริง แม่งล้อเลียนกูไอ้เหี้ยกู ตื่นเต้นสักหน่อยก็ไม่ได้ กินหมาล่าหมดในหนู หนูกินเผ็ดไม่ได้ เอส ยู ดี มันปรับ เดี๋ยวนะปืนพกกูหายไปไหนวะ ยืมดิยืมดิ สวยไหมเนี่ย แม่งไปไหวไหมเนี่ยมึงมึงล้อเลียนกูแบบนี้เฮียมันไม่ไปไหนเฮียประเมินผลเหนื่อยแล้วเฮีย กูเพิ่งได้แต่เช้าปิดคอมนอนตั้งแต่สัตว์เอ้ยกูว่าแล้วนี่เฮียเนี่ยไม่ทันไรดิ โอ้โห บ่นเยอะแม่งโชว์กากแม่งล้อเลียนง่ายอยู่ ไม่ได้ยิงแล้วโดนบ่อยนะมึง เล่นแยกใครแยกมันดิเฮียแม่ง แม่งมีตังค์แล้วทีมเวิร์กในฝั่งนู้นไอ้เฮีย เอาเบาๆหน่อยเฮีย ประหยัดไว้ก่อนเฮียกลัวจังกลัวตังค์ไม่มีสู้เขาไม่ได้เฮีย โอ้ย วางระเบิดได้ก็ได้แต้มนิดเดียว มีแค่ว่าสไนเปอร์บอสโอ้เชี่ย อังกฤษแม่งไม่น่าไหวกับคนจีนนะเฮียสื่อสารกันเนี่ย Not go A นะโบฮัลโหล Not give a fuck ฮะฮัลโหล I scare fucking B sniper man holy shit มึงจะบวกมึงไม่ยอมเลยนะเยี่ยม เนี่ยเนี่ย เกินไป เอาบุกไปก็บุกไป ไม่ยอมก็สู้มัน เอาโฟกัสเอา let's go เอา top big man เนี่ย scare the fucking sniper man not go in ครับผม
点大。
How the fuck can I go จงว่าเหลือนเทนี่好เนี่ย you not scared นะฮะ not give a fuck ครับผม เนี่ยไอสัตว์ไอ้เหี้ยจะเดินนะมึง เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโฟกัสอีกแม่งเอ้ย แม่งช้าเกินไอสัตว์ฟังแต่พูดไอ้เหี้ยโอเคตั้งตัวก่อน <laughs> มันรอดักมึงยิงอยู่มึงก็ยังจะดันไปอยู่เนาะไอ้เหี้ยกูแล้วตบมือเลยไอ้เหี้ย ถ้าเล่นเงียบๆแม่งระแวงโดนเตะนะไอ้เหี้ย แม่ง ค่าแหลกเกินแล้วกูโดนแจกนะหนักกว่า หนักกว่าโดนแซวแล้วไอ้เหี้ย ตายตายตายหลบกันหลบกัน แม่งดันเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไม่ได้มาเตะนาน แม่งกว่านี่จะมาได้ เดียวอ่อนไหวอยู่เนาะ Sniper man oh shit อ่า lady beautiful let's go drop the bomb now lady อ่า not give a fuck okay okay very cool fucking shit เสียว่า Chinese something นะลูก fucking shit รีโหลดแล้ว มาดูนี่นี่กันหนูอ่ะ แม่งยิงขี้อะไรไม่ได้เดี๋ยวโอกาสได้แล้วนะ ฮินาตะกูไปไหนวะฮินาตะกู พี่สาวฮินาตะกู เก็บก่อนเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนกูยิงไม่ไหวไอ้เหี้ยเนี่ย drop ยังเนี่ยขนาดซื้อปืนกูยัง drop เลยเหี้ยโอ้โห จี ที เอ็กซ์ กูไม่ไหวแล้วว่ะ เอาซื้อได้ไหมเนี่ย โอเค เขาตายบ่อยแล้วปืน drop นี่ไม่ได้ซื้อไอ้เหี้ย เลเซอร์เหี้ยอะไรแม่งไม่ทันเลยนะไอ้สัตว์ล้อเลียนกูใหญ่นะไอ้เหี้ย ด่านพอเล่นส่วนตัวลื่นเนาะ แม่งแหลกแล้วหงุดหงิดว่ะ
你那个下没了。
เนี่ยฟักตีแคนพูดชิงโฮเชียด บนอังบนจีนอังกฤษแม่ง welcome เนาะไอ้สัตว์แม่งไม่สนกันเลย เอ beautiful let's go that B นะฮะฮะโฟกัส A โอเคอืมโอ้เชียด <laughs> อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย ผมไปเล่น Battlefield ก็เหนื่อยใจแล้วเหี้ยเขามาคอมเมนต์บนหัวเห็นใจ อ้าวแม่งเอ้ยแล้วก็แหลกเหี้ยตั้งไหนสัตว์ เลิฟเวทโอ้เชียด โดนล้อกากเลยนี่เหี้ยทำเหี้ยไม่ได้เลยสัตว์ หวยเอ้ย มึงก็ถูกจังหวะจริงๆไอ้เหี้ย โอ้โห มัน มันล้อเลียนกูแต่ entertain เหรอเนาะไอ้เหี้ยแม่มึงไอ้สัตว์ แม่งดันเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่งดันมากูก็เจ็บแล้วแม่งเหมือน เดินโง่ๆกูยังเจ็บแล้วไอ้เหี้ยพ่อมึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยคูเกินนะไอ้สัตว์แม่งรับเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่งเหมือน แม่งเหมือนชะตาแม่งชนชั้น silver กับ Global Elite เลยไอ้เหี้ย <laughs> แม่งเดินไปโง่ๆแม่งก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่งกูจะเดินดีๆไอ้เหี้ยแม่งโดนเอื้อเอื้อเอื้อไอ้สัตว์พ่อมึงไม่มีสมาธิเนาะ โดนยิงเยอะแม่งซ้ำเติมหนักกว่าซ้ำเติมเยอะเลยไอ้เหี้ย คนสมัยนี้ส่วนมากเน้นสกอร์เนาะไอ้เหี้ย เงินมันหอมสมัยเนี้ย ประสบการณ์สกอร์เนาะ ยิงไม่ได้มันก็สวนมันบ้างไหมไอ้เหี้ย เอามายิงไม่ทันนี่จะได้ฮีเผลอในกูไอ้สัตว์เอ้ย นิ่งๆตัว ให้เขาคุ้มกันแล้วกูไปวางระเบิด ดันเหี้ยอะไรไม่ได้เลยรวยแล้วโหดไอ้สัตว์ คุ้มกันหน่อย คุณหัวขึ้นหน่อย แม่ฟักดิเชียดแวะแต่ทีมขวกันเอาฮัลโหลนี่หาว เดี๋ยวแวดล้อมไม่มีตัวประลมไอ้เหี้ยโอเค โปเตโต้ประเทศจีนว่ะ มีใครนอนหลับบ้าง เก็บตังค์สำรองไว้ เนี่ยนอนหลับแล้ว กับกู้เศรษฐกิจ ไปวางเองเดี๋ยวไปวางเอง เดี๋ยว ได้แต่ตัวประกอบแล้วกูไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเหี้ยแล้วก็เอาหมด แม่ฟักดิเชียด โอเค เลดี้คูอะ สวีฮาร์ด เขาได้กันหมดเลยเดี๋ยวเขาจะเตะกูไม่ได้เหี้ยกูกากเกิน <laughs> โอ้ย แดกได้แต่น้ำแดกข้าวไม่ได้ กินได้ยังไม่อยากสนเครียดเกิน เออโอเค damage damage ไม่ได้ได้แต่แต้มเนาะ มันได้ตังค์มันต้องยิงไม่นั้นไม่ได้แต้มเนาะโอเค โอ้ดูมา sniper ห้าเดี๋ยวก็เดินโอเค ตายเหี้ยนะเนี่ย แกบอก stick together bro.
Shut up.
I don't I don't hear the shut up something fucking shit. Okay, big man. Now let's go, let's go. I forgot C four now. Oh shit. <laughs> Whoa, top big man now, eh? I don't give a fuck. Okay. Ow. Okay. Lady beautiful big man, นะ Okay, okay. เน็ตล่มแล้วเหนื่อยใจในค้างเกมเฮี้ยเนี่ย เหนื่อยใจตั้งแต่ผมเหือหมอยแล้วเฮี้ยรหัสเก่าอะเฮี้ย ตัวการเวลาแม่งบ่นแล้วเหนื่อยใจแม่งแปลกหน้าแม่งมาเซลนะไอสัตว์มึงเป็นใครก็ไม่รู้ <laughs> ระแวงมันรับรู้เลยเฮียแต่มันไม่ได้ใช้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแม่งก็ ตะการเหนื่อยใจแม่งแปลกหน้าดิเฮีย มาแชทอะไรวะ How to get the bro favorite second of very well hey นี่หาวจุงกันเลย ไอสัตว์เนี่ย กดเฮียอะไรก็ค้างแบบนี้ <laughs> กูเหนื่อย <laughs> โอ้ยประสาทไม่ดีอยู่ เร็วเร็วเร็วอย่าค้างอย่าค้าง โอเค เนี่ยมันมาเนี่ยเนี่ย fuck the shit เนี่ย five second hold แม่งเอ้ยเฮีย ร้องเรียนร้องเรียนกูใหญ่นะไอสัตว์ เนี่ยเฮียเนี่ยค้างอีก พ่อมึง ต้องเล่นเงียบๆเนาะไอ้เหี้ยโอกาสได้ กูก็เซอร์ไพรส์ปลอบใจกูหน่อยไม่ได้หรือไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย มันเอาปืนมาเหมือนเดิมไหมแม่งเงี้ย ลาดเกมแล้วเขาบอกให้เอา sniper หรือไม่เอา sniper ไปยิงวะ เนี่ยเนี่ย ปรับภาพแล้วมั้งไอ้เหี้ยกู เนี่ยกูปรับเนี่ยมันช่วยเหี้ยอะไรบ้างแล้วเนี่ยเนี่ยกดออก อี เอส ซี แม่งไม่ได้นะไอ้เหี้ย ตั้งค่าได้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห เฮิร์ตแม่งไม่โฟกัสสายสายเฮิร์ตกูอันเก่าแล้วเหรอวะ ไปปรับ NVIDIA หกสิบเฮิร์ตอีเหี้ย เจ็ดสิบห้าเฮิร์ตแม่งไม่โฟกัสแล้วไอ้เหี้ย ทีเล่นเงียบๆแล้วเสือกได้นะไอสัตว์เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าเด้งนะอย่าเด้งนะอย่าค้าง ปรับบุญหัวหน่อย เนี่ยเกมค้างเลยเหี้ยหนักหนักกว่าค้างแบบนี้เลยเหี้ยอือ ตาย เขาจะเตะกูแล้วนี่เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แม่งเอ้ยเหนื่อยใจ บ่นไม่สบอารมณ์จัดเลยครับ ว่าตายแล้วชีวิตกู <laughs> ภาพลักษณ์หกปีแปดปี Fucking fame second holy shit แม่งเอ้ย มันกินอะไรนักหนาวะเหี้ยมึงก็
I think can you can sell this A K.
แม่งเอ้ยกวนตีนชิบหาย ให้โอกาสกูยิงหน่อยไม่ได้ได้ไงวะ คุ้มกันแปลกหน้าไม่ได้เลยเหี้ย แม่งกู้ก็กู้ได้นิดเดียว ต้องมาเล่นเงียบๆไล่สัตว์พ่อมึงได้บนหัวไอ้เหี้ย โอ้โห นี่ก็สวยเนาะ ไม่แปลกแล้วเข้ามาดีไลน์กูบ่นภาษาบ้าน ไทยเลยเนี่ย เซลลาวอีสานเนี่ยเนี่ยหมดยุคเนาะ ไปเซลแม่งล้อเลียนกูเยอะแล้วเซลแม่งภาพลักษณ์แม่งดูดูดีหนักเลยเนี่ยโอ้โห หมดเรื่องเรียนแล้วเหนื่อยใจครับ
We can still do this.
ไม่เฮียแดกได้ไม่ลงเลยเฮีย
Incendiary. Incendiary. Laying down smoke. Grenade out. Grenade out. Flashbang.
เชียดโลแอมโอ้โหเชียด อ่าป้าเริ่มเป็นเฟรมเซกันโหเชียด แม่งปรับ เนี่ยมั้งเฮีย
Let's show them who we are.
มันดันมาบ่อยเนาะ
Laying down smoke.
แม่งยิงไม่ได้ดั่งใจเลยแม่งมาตายแม่งโอ้โห
Incendiary out. Incendiary. Flashbang. Deploying flashbang.
Way beautiful. I got the head by me อ่ะ
Grenade out.
โอเคเลยดูเฟซนะโหเชียด <laughs> ไอสัตว์เอ้ย ด่ากันไหมเนี่ยเฮีย แข่งขันแล้วมันเล่นหัว มันโชว์ฝีมือกันแม่ง warm มาบ่อยแม่งอันนี้เลยเนาะ กู warm deathmatch มาแม่งจนออกเกมข้างค้างเด error เฮีย แม่งแดง ไม่ได้ไม่ได้เต้มาเลยเอ้า อ่า easy ไอสัตว์ easy มึงแดกง่ายตอนกูแหลกนะไอสัตว์มึงแดกง่ายกูตอนแหลกนะไอ้เหี้ยโอเค easy แดกง่ายกูตอนแหลกนะไอ้เหี้ย motherfucker เฟมซิกัน very well นะแอโซ เออแม่งวอร์มมาโหดนะไอสัตว์แม่ง เอ เค ดาวเลยว่ะ easy โอกาสมันได้แม่ง random ทั้งตกทั้งหวบ timing เนาะไอ้เหี้ยเจริญแล้วมึง โอเคโอเคไป ขอเข้าใหม่ไอ้เหี้ย frame drop ไปไอ้เหี้ย ฮัลโหลฮัลโหล แม่ง กูจะเล่นเจอแม่งด่านตาลีบันกับหน่วย เอส เอ เอส แม่งมาเล่นอิตาเลียนคลาสสิก อิตาเลียนยังไม่คลาสสิกตัวประกันไอ้เหี้ยเหนื่อยใจเนาะ โอ้โห ไม่น่าดูเนาะ เหมือนระแวงเก็บว่าดูคนเดียวเหรอไอ้เหี้ยเหงาเกินไอ้เหี้ย กูปรับอะไรแล้วเหมือนวาวไม่รับรู้กูเนาะไอ้เหี้ย บ่นแม่งอัลกอริทึมหลักหน่วยร้อยกว่า ไม่เน็ตเหมือนโปรโมท อ่ะขนาดจบเกมยังค้างเลยเหี้ยโอ้โหเจริญละไอ้เหี้ย เล่นเกมตะกาหานี่ต้องเหนื่อยใจตลอดเลยเนาะมีบุญหัวทั้งตื่นเต้น หืมโหลดมันยังช้าไอ้เหี้ย โอเคโอเค ไปปรับแล้วไม่เหนื่อยใจเนาะ